งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้คนเป็นคนโดยสมบูรณ์ เยาวชนในปัจจุบันเป็นเยาวชนที่เต็มไปด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังอยากรู้อยากเห็น อยากเปลี่ยนแปลง หากได้รับการอบรมกล่อมเกลาที่ถูกทาง เขาเหล่านั้นจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ส่งเสริมให้ประเทศชาติรุ่งเรืองและมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มันแก้วมากเหลือ เกลือใต้ดินมากมี ผ้าไหมดีมากค่า งามสง่าสวนหนองบ่อ ศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่จุมคำ รสหวานล้ำแตงโม อำเภอบรบือแบ่งการปกครองออกเป็น สิบห้า ตำบล สองร้อยเก้า หมู่บ้าน มีจำนวนประชากร หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน อาณาเขตอำเภอบรบือ ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองมหาสารคาม ทิศใต้ ติดกับอำเภอนาเชือก ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอวาปีประทุม ทิศตะวันตก ติดกับอำเภอกุดรัง และอำเภอโกสุมพิสัย มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่หนึ่ง ถนนแจ้งสนิท ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม มีบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด คน ภายใต้การบริหารของนายสมพรหลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ มีส่วนร่วมส่งเสริมพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยให้นักศึกษาร่วมกันรับผิดชอบ และเห็นถึงความสำคัญในการฟื้นฟูพัฒนาสังคมและชุมชนของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้บูรณาการ ความรู้ประสบการณ์และทักษะอาชีพ เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชนโดยรวม ทำให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็ง มีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของสถานศึกษา การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยต้นสังกัดตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง สาม มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาเลือกใช้คะแนนจากคะแนนเฉลี่ยผลการสอบปลายภาคเรียนของผู้เรียนจำนวน สอง ภาคเรียน ได้แก่ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก กำหนดค่าเป้าหมายเมื่อเทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพ พบว่าสถานศึกษามีผลการประเมินตนเอง ครบ คะแนนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนดให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกาย และสุนทรียภาพ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการกีฬา กิจกรรมจิตอาสา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียน เป็นไปตามเกณฑ์ในแต่ละระดับชั้น ด้วยการประเมินระดับการรู้หนังสือ ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ในการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น คุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น ผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ นายชนภัทร มะลี ได้รับการคัดเลือก เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ นางสาวธนพรเสรี ครูศูนย์การเรียนชุมชน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ ครูศูนย์การเรียนชุมชน การประกวดกิจกรรมโครงการแสดงผลงานทางการศึกษา และแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง คุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ ความสามารถ หรือทักษะ หรือคุณธรรม เป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้บนพื้นฐานค่านิยมร่วมของสังคม ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้อย่างเป็นประจักษ์ ตัวอย่างเช่น การพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ มีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ วิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ ความสามารถ มีประสบการณ์ ในการถ่ายทอดที่ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทำฐานข้อมูล ทำเนียบสื่อแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องทุกหลักสูตร สาม มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย คุณภาพของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการมีความรู้ทักษะประสบการณ์ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย คุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีการกำหนดโครงการหรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย อาทิ โครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมวันรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ มีสื่อนวัตกรรม และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ต่อการจัดกิจกรรมโครงการทุกกิจกรรม ส่งผลให้ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ได้รับรางวัลอันดับสาม ห้องสมุดประชาชน อำเภอยอดเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสาร ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือยอดเยี่ยม จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคามคุณภาพการบริหารการจัดการของสถานศึกษา คุณภาพการบริหารการจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษาได้เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างผู้บริหารกับบุคลากร กำหนดเป้าหมายการจัดการศึกษาตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และโครงการต่างๆ ตามนโยบายต้นสังกัด ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา และแต่งตั้งคณะทำงาน และพัฒนาระบบการประกาศคุณภาพการศึกษา เพื่อศึกษาแนวคิด รูปแบบวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดรูปแบบสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำผลการประเมินคุณภาพภายใน มาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย การพัฒนาครูและบุคลากรของสถานศึกษา สถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรของสถานศึกษา ให้ได้รับพัฒนาจากหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บุคลากรของสถานศึกษา มีประสบการณ์และความรู้ความสามารถ ไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษาได้ และสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการที่รวดเร็ว ถูกต้อง เป็นปัจจุบันและครอบคลุมภารกิจ สี่ ด้าน ประกอบด้วย ด้านการบริหารงานวิชาการด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษา มีการวางแผน กำกับนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาตามภารกิจของสถานศึกษา และรายงานผลการนิเทศต่อต้นสังกัดการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาที่เป็นไปตามบทบาทที่กำหนด คณะกรรมการสถานศึกษาให้คำปรึกษา และพิจารณาให้ข้อเสนอแนะ และให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษาได้จัดทำโครงการส่งเสริมการสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เช่น โครงการนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ที่จัดกิจกรรมอาสาสมัครกศน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการติดตามนิเทศภายใน สถานศึกษาและประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการและรายงานสรุปผลการนิเทศโครงการทุกกิจกรรม การทำวิจัยเพื่อการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษามีรายงานผลการวิจัยและได้เสนอผลการวิจัยต่อคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการนำผลการวิจัยไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการศึกษาจากการดำเนินงาน ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ มีผลงานเด่น คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ การศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านค่าเป้าหมายสูงสุด ได้รับรางวัลอันดับสอง ประเภทกศนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัล องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ